ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่าย แล้วก็จะเก็บไปถ่ายตอนเย็น แต่ว่าไม่ใช่คนแบบว่าใจเย็นขนาดนั้น ก็เปิดไปเลยสิคะ ก็เปิดมันไปเลยสิคะ แล้วก็ไม่ได้มีหูฟังไม่ทำอะไรเลยนะคะ ก็อยากถ่ายก็ถ่ายเลย แกะกล่องพัสดุจ้า แกะกล่องพัสดุ มันต้องยังไง อุ๊ยอีดอกเขอะต้องอย่างนี้ ก็คือจากที่ไหน Butterfly Thai Perfume <laughs> มีความเก๋ ก็ถ่ายเลย เพราะว่าเอ็นนี่ยังทำงานอยู่ วันนี้วันทำงานนะคะ ถ้าสายเข้าก็หยุด stop มันได้ปะ มัน stop ได้ปะ เออ มัน stop ได้ เดี๋ยวลอง stop ก่อนนะ มัน pause ได้ ก็เดี๋ยวหยุด แล้วก็ทำงานต่อ แล้วก็ค่อยมาเปิดต่อ ก็ทำอย่างนี้ไปเลยสิคะ สนใจเลยอะ Butterfly Perfume เมื่อกี้แกะออกมาได้2อันนี้ ตอนแรกนึกว่าโฟม นึกว่าโฟมกันกระแทก แต่แบบว่าไม่น่าใช่ มันมีอันนี้ด้วย เออ แล้วใส่กระดาษมาน่ารักเชียนึกว่าโฟมกันกระแทก แต่เขย่าดูแล้ว น่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์มากกว่า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น sample อะไรกันนะ กลิ่นอะไรนะ น่าสนใจ อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะว่าแบรนด์ Butterfly Thai Perfume เนี่ย เขาก็จะมีกิตติมศักดิ์ในเรื่องของตัว base นะ ตัว base note ไม่ใช่ ตัว base ในการทำ perfume เนี่ย เขาจะเป็น coconut oil ก็คือน้ำมันมะพร้าว กลิ่นจะติดทนฟุ้ง แต่จะสร้างรอยด่างบนเสื้อผ้า วันนี้เราสั่งมา4กลิ่น อุ๊ย 4กลิ่นจะต้องเป็นอะไร พับพึงแพรอะไรอย่างงี้หรือเปล่า cherry and saffron หรือเปล่า No เสียงอีเมล No นะจ๊ะ ดิฉันไม่ได้มาสาย floral นะจ๊ะ ดิฉันจัดทุกตัวที่อยู่ในหมวดกัวมองของเขาค่ะ หมวดในหมวดขนมหวานของเขา ก็จะมี4ตัวได้แก่ เทียนอบ ชามะตูม อุ๊ยอันนี้เป็นแพ็กเกจอีกแบบหนึ่ง เออ มันเป็นแพ็กเกจเก่าจำได้ ว่ามีตัวหนึ่งเป็นแพ็กเกจเก่าเทียนอบ ชามะตูม วานิลา แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง สีกลิ่นนี้เราว่าไม่ค่อยมีคนพูด เขาเรียกว่าอะไร คนพูดถึงไม่เยอะ เพราะว่าไม่น่าใช่แนวกลิ่นที่คนที่จะเหมาะกับเมืองไทยสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดิฉันสายวานิลา สายหวานเลี่ยนนะคะ ก็ต้องจัดหน่อยไหม เออ ก็ต้องบอกว่าโดนคุณน้อยหนึ่งนะคะ ป้ายยา เพราะว่าเห็นเขารีวิวแล้วแบบเราก็สนใจ อ่ะ ก็จะมีทั้ง2แพ็กเกจ เราสั่งมา 10 ml ทุกอันเลยนะ 10 ตัว แล้วก็จะมีทั้งแพ็กเกจเก่ากับแพ็กเกจใหม่ อันนี้เป็นแพ็กเกจ อันนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจเก่าของเขา ส่วนอันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Desert Smoke Incense หรือตัวเทียนอบ อบ เลิศเลิศหนาเลอค่าหนา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Mango Sticky Rice ข้าวเหนียวมะม่วง บอกเลยว่าเราเป็นคนไม่ชอบกลิ่นมะพร้าว เลย รู้สึกจะอ้วกแล้วมันก็จะเหมือนแบบกลิ่นน้ำมันใส่ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ย จะยังไง เขาบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงใครก็บอกว่าฉ่ำมะม่วงข้าวเหนียวมาก แล้วนี่เป็นคนไม่กินมะม่วงด้วย ไม่ชอบมะม่วงสุก เพราะว่าเหม็น แต่ซื้อมาอยากลองไง อยากลองไง ท้าทายอำนาจมืดไง เออ ถ้าเป็นแนวกลิ่นที่แบบว่าเฮ้ยออกหวานหน่อยแต่เราไม่ชอบเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง <coughs> เออ แล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่น วานิลาน่ารัก แล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่น ชามะตูม เดี๋ยวจะลองแซมๆไม่ได้ลองที่ผิว แล้วก็จะไม่พูดถึงโน้ตอะไรเลย คือแค่มาแกะกล่องเฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย แล้วก็ถ่ายซะหน่อยแบบว่า อู้นะกูกรูกรูออกกรูอ่ะ มาดูของแถมก่อน สนใจของแถมเนี่ยแหละ <laughs> ของพวกเนี้ยเสียตังค์ซื้อของแถมคือได้ฟรีไหม เออ ก็ต้องสนใจของแถมไหม <coughs> กริบกริบกริบอุ๊ย น่าจะเป็น sample 2 ml ของอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูซิว่าเป็นของอะไร อุ้ย โอ้โอ้โอ้ อุ้ยขวดเขาน่ารักมาก อะไรอ่ะ อุ้ยกลิ่นใหม่ของเขา เปิดมากลิ่นอะไรรู้ไหม กลิ่นเหมือนไปทะเลอ่ะกลิ่นเหมือนแบบ workation อ่ะ เพราะว่ามันมีกลิ่น Samet Island กับ Cherry and Saffron กลิ่นแบบ workation อ่ะกลิ่นเหมือนแบบเวลาเรานั่งรถไปเที่ยวทะเลอ่ะเออแล้วมันคือกลิ่น Samet Island อ่ะคือกูอ้าว คิดไปเองปะวะ <laughs> คิดไปเองโดนหลอกจิตปะวะโอ้ ดมที่ฝาเบาๆนะ อุ๊ยน่าสนใจ อืม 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 อืมมีความเป็น coconut ด้วย เบาๆเบาๆไม่ค่อยได้กิน ฉีดเลยฉีดเราพูดเลย พูดเลยฉีดแล้วพูดเลย อืม อืม ก็ coconut citrus coconut citrus เป็น citrus แบบสดใส แล้วก็มีความ coconut โอ้ยกลิ่นนี้เลิศนะ ว่าไม่ได้ กลิ่น refer ถึงทะเลจริงๆนะ ติดเขียวๆนิดๆเหรอเขียวไปในทางเปรี้ยว เขียวเป็นทาง citrus นะไม่ขม กลิ่นเหมือน พุ่งตรงนะ กลิ่นเหมือน น้ำยาหรืออะไรสักอย่างที่เขาจะใช้ในโรงแรมเวลาเราไปพักร้อนน่ะ ใช้ได้ แต่กลิ่นจะไม่ฉุนขนาดนั้น เพราะรู้สึกว่ามันตัดด้วยความเป็น มะพร้าว มันทำให้กลิ่นดู เหมาะกับการใช้เป็นน้ำหอมมากขึ้น มากกว่าเป็นกลิ่นเพื่อปรุงแต่งผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาด เดี๋ยวค่อยรีวิวเต็มๆ น่าสนใจมากแต่อันนี้พุ่งตรงนะ เราไม่ชอบกลิ่นมะพร้าว แล้วก็ <laughs> อันนี้ค่อนข้างมะพร้าว แทงสวนได้นะ ใครชอบกลิ่นมะพร้าว พูดเลยว่าแทงสวนเลย เพราะว่านี่รู้สึกว่ามะพร้าว แล้วก็แบบ มะพร้าวค่ะ มะพร้าว มะพร้าวค่ะ มะพร้าวจริงๆค่ะ แล้วก็ ไม่ชอบ <coughs> ไม่ชอบกลิ่นมะพร้าว พูดตรงๆว่าไม่ชอบกลิ่นมะพร้าว แต่ใครชอบแทงสวน เพราะว่าเนี่ยกลิ่นมะพร้าวติดปลายจมูกแล้วเนี่ย กลิ่นเหมือนน้ำมันมวยอ่ะ กลิ่นเหมือนน้ำมันมะพร้าวใส่ผมคนแก่อ่ะ ซึ่งนี่ไม่ชอบ แต่ถ้าใครชอบ เราว่าเขาทำกลิ่นมะพร้าวได้จนเราไม่ชอบ เรามั่นใจว่าเนี่ยคือเซนส์ของความเป็นมะพร้าว รส อันนี้ Cherry and Saffron อุ้ย อู้ อืม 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 อันนี้พูดแค่ top note เฉยๆนะ โอเค Cherry and Saffron เดี๋ยวเราขอลองเทียบกับตัวโปรด Cherry Syrup ด้วย พูดเลยว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่ามีความเป็น fruity มากๆ อันนี้แค่กลิ่นเปิดนะ มีความเป็น fruity และออกแนวแบบเชอร์รี่ดองเบาๆ ไม่เชอร์รี่ดองเบา เชอร์รี่ดองแบบเชอร์แบบเป็นเชอร์รี่ดองที่ค่อนข้างเข้ม และไม่ค่อยติดหวานเท่าโปรด คิดว่านะ แต่เดี๋ยวต้องลองจริงๆดูก่อน ประมาณนี้ สองอันนี้น่าสนใจ Cherry and Saffron ก็ค่อนข้างเป็นกลิ่นดังของเขานะ มาแนวหวาน แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะ สดใสกระตุ้นอารมณ์เท่าโปรด Cherry Syrup อันนั้นมันกระตุ้นอารมณ์คือ ถ้าคลิปนี้ลงก่อนจะบอกว่าเราได้มีโอกาสถ่ายคลิปในส่วนของทุกตัวที่มี แล้วเรามีตัวโปรด Cherry Syrup พอดี แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาลงไหม เพราะว่าง่วงมากตอนอัดคือแบบตาอย่างเงี้ย อัดใหม่ เพราะว่าคุย2ชั่วโมง บ้า บ้าไปแล้ว นั่นแหละ แต่ว่า รู้สึกว่ากลิ่นนั้นอะที่เราเคยพูดไป หรือทุกครั้งที่เราใช้เราจะรู้สึกว่ามันใช้แล้วควรจะพร้อมออกไปไหนมาไหนสักที ไม่ควรใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ ฉันจะพักผ่อน ไม่ใช่ กลิ่นคือแบบทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลา ก็ดีนะ เป็นกลิ่นที่ดีนะ แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าอาจจะนิ่งลงมานิดนึง ไม่สดใสขนาดนั้น แต่ต้องลองดูเพราะเนี้ยแค่ top note กลิ่นคล้ายๆ กลิ่นใกล้เคียงกันมาก แต่ Cherry Syrup ไปหวานไวมาก อันนี้ติดที่จมูกยังไม่ค่อยหวานขนาดนั้น ยังไม่ได้ไปหวานขนาดนั้น โอเค อ่ะ เดี๋ยวเป็น first impression หมดเลยนะ แล้วเป็น first impression แล้วก็ไม่ฉีดผิว เราอธิบาย เดี๋ยวอันนั้นจะทำแยกเป็นคลิปไปเลยดีกว่าสำหรับกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเราสนใจนะ แกะยาก แกะโชว์ไปเลย ก็แกะโชว์ไปเลยสิคะ เออ ให้มันได้อย่างนี้ <coughs> เออ เมื่อกี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เรายังติดไออยู่ตอนเช้าไม่ค่อยสบาย กลิ่นเนี้ยสนใจที่สุดเก็บไว้ที่หลังดีกว่า เอากลิ่นที่แบบว่าคนดมคนดูต้องแทงสวนอะไรอย่างเงี้ย เอาแทงสวนก่อนแล้วกัน ก็ดันชอบสุดนะกลิ่นเนี้ย พูดเลยว่าเป็นคนไม่กินมะม่วงสุกไม่ชอบ แล้วก็ไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวในน้ำหอม แต่กินข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวมูนนี่กินนะ ชอบ ข้าวเหนียวราดกะทิอะไรอย่างเงี้ย หวานๆอย่างนั้นนะกิน แต่มันจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นกลิ่นมะพร้าวเหมือนมะพร้าวในน้ำหอม เหมือนอย่างเสม็ดเมื่อกี้กลิ่นมะพร้าวเลยค่ะ มะพร้าวแบบที่ไม่ชอบ <laughs> แต่ว่ากลิ่นเสม็ดเนี่ยเลิศนะ มันทำให้นึกถึงว่าตอนเราไปเที่ยวได้ ก็เจ๋ง กล่อง อันนี้เป็นกล่องกระดาษธรรมดาเนาะ กล่องกระดาษ แล้วก็อุ๊ยแบรนด์สวยนะ โลโก้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ แล้วก็มีชื่อแบรนด์สวยๆ อันนี้กลิ่น Mango Sticky Rice หรือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ โอเค โอ้ เป็นหนึ่งนะ อ๋อ ด้านบนเขาก็จะเป็นสติกเกอร์ซีลลงมา ประมาณนี้ แล้วแกะด้านล่างแล้วกัน ไม่อยากทำให้สติกเกอร์มันขาด เข้าใจไหม โป๊ะ <laughs> ข้างล่างแกะมาจะเอาออกไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อุ๊ย น่ารัก อ่ะ โอเค ควรแกะจากด้านไหนเนี่ย ถ้าแกะจากด้านบนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ฉันควรแกะจากด้านไหน ฉันควรแกะจากด้านล่างแล้วถอดออกมาเนาะ เออ งั้นฉันทำถูกแล้ว เพราะว่าเขาก็ซีลปิดมาอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้อยากให้เราเปิดอันนี้สักเท่าไหร่ แต่อยากให้เราเปิดด้านล่างแล้วก็ดึงออกมาทั้งหมดประมาณนี้ เดาไม่รู้ เพราะว่าถ้าเปิดด้านบนมันก็จะติด อ๋อ ถ้าเปิดด้านบนมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเราก็ดึงออกมานะคะ อย่างโง่นะคะ เออ วิแต่น่ารักเนาะ ชอบ ถ้าดึงออกมาปุ๊บแล้วทำไงต่อ ต้องฉีกเหรอ ต้องทำลายมันเหรอ มึง แค่อีแค่แพ็กเกจจิ้งอย่างเงี้ย มึงจะอะไรกับชีวิตหนักหนา วิแต่ขวดน่ารักอะ ฉันชอบอะ วิอ๋อ มันแงะออกมาอย่างนี้ได้ เออ นะ ก็สอนมันไปเลยสิคะ วิธีการแกะจากกระดาษ เออ เอาสิ มันน่าสอนตรงนี้ อุ๊ย น่ารัก วิ make it happen make it happen เสียงไอ้นี่เสียงคอมดิฉันเองนะคะเพราะดิฉันทำงานอยู่นะคะเสียงเมลเด้งก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้เขียนว่า the scent of happiness เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นแห่งความสุขนะคะเกลียดกลิ่นมะพร้าวก็เกลียดกลิ่น mango นะคะดูสิว่ากลิ่นนี้เขาจะทำให้เรารู้สึกว่า หลงรักได้หรือเปล่า ในฐานะที่พูดตรงๆว่าไม่ชอบสองแนวกลิ่นเลยแกะยังไงวะ <laughs> โง่นะ หมุนนะคะคือดูพี่น้อยหนึ่งแล้วแต่ว่าอันนั้นเหมือนจะเป็นแพ็กเกจเก่าเขาก็หมุนเหมือนกันแหละอ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าหมุนแล้วมันดึงออกมาได้ มันค่อนข้างสุญญากาศนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ตก มันสุญญากาศ แต่ดึงออกมาง่ายมากเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอยากเปลี่ยนไส้ใน เฮ้ยกลับมาเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นตัดต่อเนียนมากเฮ้ยอะไรงง เมื่อกี้ใส่เข้าทำงานนิดนึง อาจจะรีบพูดให้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ฉันจะไอ้นี่แหละ เดี๋ยวฉันจะอะไรวะ ฉันจะไปทำงานแหละ โอเค อ๋องั้นเดี๋ยวฉันไปหาข้อมูลก่อนแป๊บนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมานะจ๊ะ